จะกลายเป็นวันไหนสไตล์ ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งเติมซึ้งตรึงใจความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิดเพลงช้ำยิ่งช้ำยิ่งตอกย้ำดวงใจจะทุกข์จะคำ
เพลงฟังเพลงนั่งฟังเพลงเฉยเลย ฮัลโหล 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 ได้เวลาตัดผมละสวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปินเนื่องจากเรามาเปิดไลฟ์ในรถเพราะว่าเมื่อกี้เราย้ายรถ ถึงเวลาแล้วเราก็เลยเปิดเลย เอ คา หน้าโรงเรียนปินนะครับเราอยู่บนถนนแก้วนวรัตน์นะ ตรงข้ามโรงเรียนปิ้นเลยตอนนี้เสียงเสียงตีกันเสียงเสียงตีกัน เช็ค test เสียงเสร็จแล้วสวัสดีครับพี่ตุ้ย แฟแฟนม่วนเลยครับคืออะไรครับผม สวัสดีครับแฟนม่วนเลยครับแฟนม่วน คุณมาเผาบ้านผมหน้า Facebook เหรอครับแฟนม่วนนี่คือใครครับผม อ่ะอันนี้อยู่กับ
เพลง
Mitsubishi Triton อ๋อเพลงม่วน ลืมเลยจะพูดอะไรต่ออ่ะเป็นตัวนี้เป็นตัวเบนซินนะครับ สองจุดสี่ เบนซินตัว GLX นั่นเอง ตัวนี้เป็นรถกระบะราคาถูกย่อมเยาท่านใดที่จะไปเอาทำ food truck ขายของตลาดนัดหรือว่าขายของออนไลน์แล้วแบบรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้อยู่มันไม่พอละ ที่จะ เอาไปส่งเอาของไปส่ง กระบะผ่อนถูกๆเพียงแค่ สี่พัน รถคันนี้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะใช้ง่ายขับง่ายแล้วก็เหมาะคือผมเคยรู้จักคนอยู่คนหนึ่งคือเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับซักรีดตามโรงแรมเนี่ยสมัยนั้นบูมมากเลยเขาออกกระบะ ซี เอ็น จี ที่ร้านเนี่ยไป สามสี่ คันเอาไปขนผ้า เพราะว่ามันขับง่ายแล้วก็ มันเงียบ แล้วก็มันขับสบายกว่าตัวกระบะดีเซลเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องแบกของหนักขนาดนั้นท่านใดนะครับที่ทำแบบค้าขายออนไลน์ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวผมใส่แมสทำไม อ่าค้าขายออนไลน์ก็คือว่า มัน ขนของเยอะเนาะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือบางคนขายของแบบที่จำเป็นต้องใช้กระบะแต่ไม่อยากลงทุนสูงเพราะว่ารถกระบะดีเซลตัวใหม่เนี่ยราคาสูงมาก สี่แสนห้าแสนหกแสนได้หมดอย่างโห เอาง่ายๆ ฟอร์ดสักปีสิบหกหน้าใหม่อย่างเงี้ยห้าแสนกว่าละรีโว่หกแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ อยาก save งบอาจจะเพิ่งเริ่มธุรกิจอาจจะแบบขายของตลาดนัดไปขายข้าวไข่เจียวเพราะว่าตัวนี้คนออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเยอะมาก อ่า เราก็เลยจัดหารถกระบะราคาถูกให้ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นรถกระบะที่ถูกจริงๆ คือ ซื้อรถเก๋งบางคันยังไม่ได้เลย ถามว่า คุณได้อะไรจากคันนี้มั่ง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณได้รถกระบะครับ ตัวนี้เป็นกระบะแคปนะ แต่ยังเปิดไม่ได้ แล้วก็คุณได้ฟิล์มใหม่ คันนี้เราติดฟิล์มใหม่ให้แล้วนี่ยังเป็นฟองอากาศอยู่เลย อ่าเพิ่งติดฟิล์มใหม่ให้ แล้วเอาเข้าศูนย์ Mitsubishi ก็คือ เช็ค อ่าน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรพวกนี้ก่อนปล่อยรถให้ท่านอยู่แล้ว มาตรฐานของเราก็คือรับประกันเครื่องเกียร์ สูงสุดนานหนึ่งปี หรือว่าขั้นต่ำก็คือสามเดือนนั่นเอง ก็คือเครื่องเกียร์กล่องอะไรพวกนี้ครับ รถทุกคันก็จะเช็คไฟเช็คแอร์ก่อนส่งมอบอยู่แล้ว คือเอาง่ายๆเติมน้ำมันวิ่งได้เลยอ่ะรถเราเช็คให้สภาพสวยๆเลย สัญญาณหายครับ ใช่ครับ มือถือมันใกล้จะ เจ๊งแล้วครับผมเครื่องนี้ เนื่องจากมันติดเชื้อเบาหวานมา คืออ่าช่วงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีจริงๆครับ ยอมรับเลยคือ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือว่าระบบ cellular เราลองสลับกันไปสลับกันมาแล้ว คือเหมือนกับว่าช่องสัญญาณมันจะขาดหายไป ก็ ขอบคุณมากครับที่แนะนำติชมเข้ามาอ่ะ เดี๋ยว ผมจะแนะนำให้ว่าคันเนี้ย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเรามีทุกสถาบันการเงินที่จัดให้ท่านได้ ไม่ว่าท่านจะทำงานอาชีพไหน อ่าข้าราชการพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ค้าขายออนไลน์ รับเหมาก่อสร้าง ขายของตามตลาดนัด หรือว่าอาชีพอิสระอะไรก็แล้วแต่ครับ สามารถออกรถกับเราได้หมดขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัท อยากให้ทุกท่านเข้ามาเปิดใจ ลองเข้ามาจัดไฟแนนซ์ดู อ่า ล่าสุดเนี่ยคือ Grab ครับข่าวดีกับ Grab ด้วย Grab ที่เป็นพนักงานประจำหรือว่าบรรจุแล้วเงี้ยก็สามารถซื้อได้เลย Grab Car ซื้อได้ครับ Foodpanda ซื้อได้แน่นอน แล้วก็ร้านอาหารครับตอนนี้กลับมาจัดได้แล้วนะพ้นช่วงโควิดแล้วร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืน บางร้านก็สามารถจัดได้แล้ว เพราะว่าร้านนวดก็จัดได้แล้วนะครับผม
ร้านนวดนวด
ใช่ครับ
นวด
นวดนวดแผนโบราณนวดอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่นวดกระปูเหมือนที่น้องไฟไปนะครับ อันนี้หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดได้
ไม่เคยไปนวดกับปู่หรือเปล่าครับพาคนเฒ่าคนแก่
ใช่ครับเพราะว่าน้องไฟอย่างพรุ่งนี้น้องไฟก็ต้องพาปู่ไปโรงพยาบาล
ไปอะ
ใช่ ก็คือไปนวดกับปู่นั่นเอง อ่ะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ เราก็สามารถเข้ามาชมรถเราได้อีกหลายคันเลยในเว็บไซต์ เอ เค คาร์ เซ็นเตอร์ ดอท คอม นี่ก็คือดูรถได้ในเครือ เอ เค Car นะครับ prince car center ดอท คอม ที่สำคัญก็คือ Facebook ฝากไว้ด้วย เรามีทั้งแฟนเพจ เรามีทั้งเฟซนะครับ ก็คือ เอ เค Car หน้าปริ้น ส่วน Google นะครับ search เลยรถมือสองเชียงใหม่ก็จะขึ้นของเรามาวน loop ตามที่ใน ad นั่นเองก็คือว่าบางวันเราก็ขึ้นที่หนึ่งบางวันเราก็อยู่ที่สองครับแล้วแต่เลย <coughs> ที่สำคัญเบอร์โทรศัพท์ทุกเบอร์ที่อยู่บนเว็บไซต์สามารถโทรเข้ามาถามได้หมด ไลน์ แอดนะครับ at sign underscore cnx เฮ้ย
Underscore
u cnx underscore used car นะครับ สลับกันเฉยเลย อ่ะ Instagram TikTok YouTube ก็เหมือนกันครับ เอ คาหน้าปิ้นส่วนพวกเว็บไซต์ขายรถขายดีอะไรพวกเนี้ยก็เหมือนกันเบอร์โทรศัพท์สามารถโทรเข้ามาได้หมด แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบตัวรถนะครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวผมต้องรีบไปส่งรถที่สันกำแพง อ่า ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูรอบตัวรถรอบคันรถว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งสำหรับรถคันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะพูด insert ให้นะครับว่าเรามีอะไรให้มั่งโปรโมชั่นเดือนนี้
ครับ
อ่าณตอนนี้ครับเรายัง confirm อยู่ที่โปรโมชั่น ดี ไอ วาย อยู่ ก็คือว่าท่านเข้ามาอยากได้อะไรขออะไรเราจัดให้ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวลองดูรอบคันคร่าวๆก่อนนะครับผมอ่ะยังไงก็ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้รถกระบะไว้ใช้สวยงามแน่นอนคันนี้ วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ได้แล้วเราเจอกันได้ที่